สาวคริสหอวังคุณผู้ชมเมื่อกี้หนุ่มพลมาแล้วใช่ไหมมาต่อที่
ใช่
สาวๆกันบ้างครับสาวคริสหอวังนะก่อนหน้านี้ถ้ายังจำได้นะคุณถ้าย้อนกลับไปนะในทริปที่เขาไปเที่ยวประเทศที่อังกฤษกันนะเขามีแบบว่าไปเที่ยวกับแก๊งแต่เพื่อนๆใช่ไหมแต่ว่าปรากฏว่ามีหนุ่มปริศนาคนหนึ่งอ่ะที่สาวคริสเขาบอกว่าเขาได้ลงไปใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับว่ามีการแบบว่ากอดคงกอดคอกันเขาก็เลยมองว่าอ่ะแฟนๆมาแซวว่าเพื่อนๆมาแซวสุดอะไรยังไงโสดหรือเปล่าใช่ไหมคุณผู้ชมล่าสุดนะเจอสาวคริสหอวังก็ต้องไปถามมาสุดแล้วโสดไม่โสดอ่ะอยากรู้หรือยังอ่ะถ้าอยากรู้แล้วไปดูฟังกันเลยครับ
อาอังกฤษ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แจม ใช่ เดี๋ยวต้องไปรอดูค่ะว่ามาตอนไหนแต่ว่ามาแจมค่ะได้พักผมไม่ต้อง standby ชีวิตแล้วเพราะว่าเดือนนี้พักละครหนึ่งเดือนค่ะ ก็ก่อนหน้านี้พอดีมันถมมาจากโควิดอะค่ะ มันก็ถ่ายซ้อนกันสามเรื่องอย่างเงี้ยคือก็ใช้ชีวิต standby ไปเรื่อยๆ ผมห้ามเปลี่ยนน้ำหนักห้ามเปลี่ยนห้ามไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยระเบิดเลยค่ะ ก็คือทุกอาทิตย์เลยค่ะ แต่ไปใกล้ๆนะ เพราะว่าจะได้แบบไปได้หลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะแต่ละทริปก็ต้องแต่ละทริปก็ต้องไปค่ะ ต้องต้องแบบนิดนึงไม่ได้ไม่ได้เที่ยวนาน คือพยายามจัดตารางให้ได้ไปสักนิดนึงก็ยังดี พัทยาเราก็ไปนะนึกออกไหม ไม่หรอกก็เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ คือจริงๆ จริงๆอ่ะซีเรียสแล้วนะซีเรียสแล้วนะ คือจริง ๆอ่ะไม่ได้เจอพี่ๆนานค่ะ คราวนี้เวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้โสดเปล่า
ไม่อยากอยากให้แม่มีความรัก
<laughs> หาแฟนให้หน่อยงั้นนะเออแต่ว่าจบกันด้วยดีมาก ๆ นะ อันนี้เป็นการจบแบบแบบคุยกันแล้วก็เป็นการตัดสินใจร่วมเหมือนที่เคยบอกไว้ในแฉว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะในชีวิตอะเราอยากเป็นคนตัดสินใจกันเองสองคนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องแบบนั้นจริง ๆ เป็นเรื่องดี จริง ๆ ไม่ได้มองคนละอย่างนะคะ จริง ๆ จริงๆคริสว่ามันอาจจะถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาที่แบบต้องคุยกันเคลียร์กันในในเรื่องทุกคนที่เวลามีความรักอ่ะพอมันถึงจุดหนึ่งเราก็จะคุยกันเคลียร์กัน แล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่า เออ เราเห็นด้วยกันว่าเราหยุดก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีอะค่ะ ไม่ยากไม่มีอะไรยาก <laughs> คริสคริสไม่ได้แต่งงานไงคริสไม่ได้มี baby อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือคริสยังเชื่อในความรักอยู่ตลอดเพราะทุกครั้งที่คริสมีความรักก็คือมันมีความสุขอะก็ไม่นานนะ ก็เลยงงว่ารู้รู้กันได้ยังไงใช่รู้หรือเดา
รู้ได้ไง เดาแม่
เดา
เมื่อกี้ยังถามอยู่เลยว่าดีไม่ดี
รู้หรือเดา แต่เราก็ต้องบอกความจริงไงให้ให้เราโกหกนิวได้ไงใช่ไหมเราก็ต้องบอก ก็ happy ค่ะ คือจริงๆคริสไม่เคย ไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับความรักอ่ะคริสแบบคริสชื่นใจกับความรักทุก ๆ ครั้งเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นบทเรียนให้กับเราในการใช้ชีวิตต่อหรือว่าแข็งแรงต่อหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เสมอ แล้วทุกคนที่เข้ามาในชีวิตอ่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราเพื่อให้เราโตขึ้นหรือให้เราคิดอะไรได้ใหม่ ๆ หรือ จากที่เราเคยคิดถึงเราคนเดียวเราก็ไปเห็นอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอุ้ยใคร ๆก็อยากมี ใครๆก็อยากมีค่ะค่ะ ก็เลยเงียบเลยใช่ปะ